สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้มาใส่บาตรร่วมกันนะคะ ที่หน้าบ้าน สาธุ สาธุบุญร่วมกันค่ะ FC
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เยมินา สกาเรนะ ชยาชยามปาริเจตนาคราชมหาลาภังปเสทธิเมนะมานาโคเอริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา โอปาริเจต เพ็ญเพียงพระนาโค เตโชนาคไทย ย่อไหว วางเสียน เวียนมาลาหอมหอมกลมพวมบาดาล สมสิงสังการถวยฟ้า ย่อยืนยังถลังนครบาดาลย่อยืนยังถลังนครบาดาลสุรเสียงไข่ตานสิเสินท่านนาคา โปปาริจิตนิมิตองค์สองงามจำปาดงพงเสือภูมิสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือ เธอสัจจาแม่นมันมิ่งหมายเสินพระขวัญไทย แพ้หายคุ้มควง องค์นาคหลวงปวงเฮากราบไหว้ย่อมาลาไม่ปั้นไข่จอจีสิริวันทนังนอ ขอมควรโบชา ว่ามาเด้ พระควานเอ้ยโอ้ บัดนี้ ราช เนา นางประทงทองห้องปราสาทบาดาลวิมาน ทองพระโรงหงอาจมีเสนามาตคนเฝ้า ว่าเสินเดือ โอ้ เบิกบาย สี สุขหวานพระโคมีเฮียโสเมืองแก้วโกปาเสไสวามา เดือ ขวานเอ้ย นานา โสมสันสวงชิงของคืนเพ เป่งเสียงพินเทียนไข่ ใส โย ของสนสาวเสือเกือโกนบนดุลนำวอนโปโซคำนำศรัทธามาโหมบน คนผู้นังแก้วแล้วประสิทธิ์พรชัย ใสใสลำเลืองเลืองเทิงเท่าฟงคา สักการาวายโยยังนาคาแดนสวง เทพดาทั้งปวงลวงฟ้า สาธุ อ้าวหันเน โยติกาบันสวรรค์แปลงก้นมาบอนพระองค์หน้าข้าพญาเมืองละข้องบานผู้ปาริจิตฐานสรญานยิ่งใหญ่ ย่อถวยไทยในสถานแห่งนี้บ่มีเสาเก่ามองมีตะมวนพี่น้องมวลพี่น้องของเฮาผู้สุคนนรชนผู้มาหาเบิงเพิงพระบารมีใดไทยเฮาผู้อยู่ไต่ลมฟ้าภูมิสถานมานั่นแล้ว นั่นแล้วเสยอไทย
นะคะก็มาฝากสินค้าของกลุ่มแม่บ้านนะคะไม่ว่าจะเป็น กระเป๋าหวายเทียมนะคะลาย ขอไซส์ S นะคะ สวยงามคงทนแข็งแรงนะคะ ค่ะ ดูข้างในนะคะ อันนี้ไซส์ S นะคะ ไซส์ S ลายขอนะคะ นี่ลายดอกบัวไซส์ S เหมือนกันนะคะ ค่ะถ้าใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะที่เบอร์โทรศัพท์ 0621749325 นะคะค่ะ ลายขอลายดอกบัวนะคะ อันนี้จะให้ดูข้างในทรงเหลี่ยมนะคะ คงทนนะคะทรงเหลี่ยมนะคะ เราทำมาตรฐานนะคะโค้งหวายนะคะ ดูข้างหลังนะคะคงทนแข็งแรงสวยงามนะคะ ค่ะ ฝีมือนะคะฝีมือก็ประณีตนะคะของกลุ่มแม่บ้านนะคะใช้เวลาใบหนึ่งก็3 วันนะคะ เกือบ3 วันนะคะ ค่ะ แต่มันก็ไม่ได้ทำทั้งวันนะคะอาจจะประมาณครึ่งวันนะคะ นี่ก็ ขอฝากด้วยนะคะ ค่ะหรือว่าจะเป็น ลาย พญานาคนะคะลายไทยนะคะ ตอนนี้นะคะ ค่ะเพิ่งสานเสร็จนะคะลาย พญานาคสีทองนะคะสวยงามมากเลยนะคะอันนี้ก็ฝากด้วยนะคะว่าจะเป็นทรงรีทรงเหลี่ยมได้หมดนะคะ ราคาเป็นกันเองนะคะของกลุ่มแม่บ้านนะคะนี่ก็ลายนกยูงนะคะ ลายนกยูง ตัว ลายนกยูงและก็ลายนกคู่นะคะค่ะ ด้านข้างจะเป็นรูปหัวใจนะคะก็ฝากสินค้าด้วยนะคะวันนี้นะคะนี่ก็ก่อนไปทำงานก็มาฝากสินค้าของกลุ่มแม่บ้านนะคะ ค่ะตะกร้าไว้เทียมนะคะเป็นของกลุ่มที่ เรานะคะเรามาต่อยอดนะคะเป็นสินค้ากลุ่มที่เรามาต่อยอดค่ะ จากทางพัฒนาชุมชนนะคะมาฝึกอบรมให้กลุ่มแม่บ้านบ้านซอนะคะทีมนางรำเรานะคะนี่ก็เลยเอามาต่อยอดนะคะ ต่อยอดทำเป็นสินค้านะคะของกลุ่มแม่บ้านนะคะเพื่อจะให้มีแม่บ้านมีรายได้นะคะค่ะในการว่างเว้นจากการทำงานนะคะค่ะ สนใจใบไหนลายไหนมีหลายลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลายนกยูงนะคะ ลายขอลายไทยนะคะ ลายหงคู่นะคะ ลายดอกบัวนะคะ ค่ะ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0621749325 นะคะ ค่ะ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ สอบถามได้นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมช่องนิตยาชาแนลบ้านสองสวัสดีค่ะ